สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับ หลายท่านที่กำลังทำงานเหนื่อยๆในแต่ละวันนะครับ อย่างไรก็ตามก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะครับ หลังจากที่ลูกชายไรอันได้ควบสองงานในวันที่ผ่านมา หากหลายท่านนะครับ ได้เห็นการทำงานและใกล้ชิดกับลูกชายไรอันก็คงจะเหนื่อยไม่แพ้กัน แต่เพราะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านนะครับ รอคอยการมาของลูกชายไรอันอยู่ ลูกชายจะเหนื่อยแค่ไหนกับการเดินทางไปมอบความสุขให้กับแม่ๆทุกท่าน แทบจะไม่มีคำบ่นออกมาให้เห็น และได้โอกาสดีๆ ที่ผู้ใหญ่หลายท่านมอบให้นะครับ ยิ่งทำให้ต้องทำเต็มที่ อย่างงานล่าสุดที่ผ่านมาในไลฟ์สดกลุ่มปิดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ก็เรียกได้ว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งสำหรับผู้เข้าชมในไลฟ์สดกลุ่มปิดในครั้งนี้นะครับ เพราะด้วย เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านคอยสนับสนุนลูกชายไรอันและสนับสนุนโตเกียวมิวสิกจึงทำให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี โดยลูกชายไรอันนะครับได้ออกมาโพสต์ขอบคุณระบุว่า ขอบคุณบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สำหรับโอกาสดีๆ ที่มอบให้นะครับ มีโอกาสพบกันอีกครับอ้ายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ในไลฟ์สดกลุ่มปิดในครั้งนี้นะครับ ที่คุณผู้ชมได้เห็นในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ความรักจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่มอบให้ลูกชายไรอันในการขอผูกเสี่ยว ผูกข้อไม้ข้อมือ มันคือมิตรภาพและโอกาสที่หลายคนได้เห็นในไลฟ์สดในครั้งนี้ และที่สำคัญนะครับ ของโตเกียวมิวสิกในการครบรอบหนึ่งปี ที่ต้องผ่านอะไรในหลายๆอย่าง โดยการบริหารของบอสบิ๊กถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีในการดูแลและบริหารบุคลากรในองค์กร และก้าวมาสู่ความสำเร็จเพียงระยะเวลาเพียงหนึ่งปีของโตเกียวมิวสิกถือว่าเป็นผู้บริหารอายุน้อยมากนะครับ ที่ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ และต้องขอชื่นชมจากใจจริงนะครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมได้มีข่าวดีจากการแจ้งจากแม่เดือน หากแฟนๆท่านใดยังไม่จุใจ ก็ยังสามารถรับชมเบื้องหลังการทำงาน โดยแม่เดือนได้ระบุว่า สนุกมากครับ แม่ยังไม่หายเจ็บคอเลย ติดตามเบื้องหลังที่รายการยุ้งข้าวพาเพลินนะ และนี่ก็คือการแจ้งข่าวดีจากแม่เดือนที่ฝากถึงแฟนๆทุกท่านนะครับ และคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็จะได้เห็นเบื้องหน้าเบื้องหลังของการทำงานไรอันเยือนเวทีโตเกียวมิวสิกและสามารถรับชมได้ในช่อง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้เลยนะครับคุณผู้ชม และล่าสุดนะครับ ผมได้ไปสะดุดกับคอมเมนต์ที่กล่าวชื่นชม โดยจะเป็น เอฟ ซี ของลูกชายไรอัน โดยระบุกล่าวชื่นชมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โดยระบุว่าได้เห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในเฟซได้รู้จักตัวตน เมื่อคืนนี้เป็นคนหนุ่มไฟแรง มีวิธีคิด มีภาวะความเป็นผู้นำสูง ฝากชื่นชมด้วยคนจ้า และนี่ก็คือ ข้อความจากแฟนคลับของลูกชายไรอันได้ฝากถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และจะมีน้อยคนมากนะครับ ที่จะมาประสบความสำเร็จเพียงอายุแค่ ยี่สิบห้า ปี เราได้เห็นความคิด ความเป็นผู้นำ การบริหารค่ายโตเกียวมิวสิก ความซื่อตรงต่อ เอฟ ซี แฟนคลับ เป็นจุดสำคัญที่ทำให้ประสบความสำเร็จ และแฟนคลับหลายท่านนะครับ คือบุคคลสำคัญที่คอย support และคอยสนับสนุน ชื่นชมผลงานต่างๆ ตลอดเรื่อยมานะครับ ต่อมานะครับ บน เฟซบุ๊ก ของลูกชายไรอัน หากท่านใดได้เห็นข้อความได้โพสต์ล่าสุดที่ผ่านมา โดยจะเป็นแนวคิดของลูกชายไรอันกับครอบครัว ว่าบุคคลที่คอยเคียงข้างตลอดเรื่อยมา บุคคลที่คอยสนับสนุนตลอดเรื่อยมา ตั้งแต่ยังไม่มีชื่อเสียงจนถึงทุกวันนี้นะครับ คือบุคคลในครอบครัว โดยลูกชายไรอันได้ระบุว่า เจอรูปนี้เอาจริงๆ ครอบครัวเราอยู่ในชนชั้นกลาง ค่อนไปล่าง แต่ป๊ากับแม่พยายามให้ลูกสบายที่สุด ทั้งที่โคตรเหนื่อย เมื่อก่อนไม่เข้าใจความเหนื่อยนี้เลย จนได้ทำงานเอง จากการนั่นนี่เอง ป๊ากับแม่โคตรเก่งเลย ต่อไปนี้หนูลุยต่อเอง ป๋าวางมือได้เลย รักที่สุดนะ และจะมีภาพของครอบครัวทั้งสี่คน พ่อ แม่ ไรอัน น้องแพทริก และคุณผู้ชมทุกท่านได้เห็นภาพนี้แล้ว ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นในภาพดังกล่าว โดยลูกชายไรอันได้ระบุว่า หนูอาจจะติดเล่น ติดเที่ยว แต่หนูไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลัง และนี่ก็คือข้อความที่ได้อ่านแล้ว เกินคำบรรยายมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม เพราะลูกผู้ชายคนนี้ได้ให้สัญญาว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ขณะที่คุณแม่เองได้อ่านข้อความนี้นะครับ โดยระบุว่าอ่านไปน้ำตาไหลเฉยเลย หลายคนที่ได้เห็นและติดตามลูกชายไรอัน เขาจะตั้งใจในการทำงานมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และที่สำคัญนั่นก็คือคนในครอบครัวที่ไม่เคยเลย ที่จะไม่ตามไปให้กำลังใจลูกชาย คือคนที่คอยเคียงข้างเสมอและตลอดเรื่อยมานะครับ ครอบครัวใหญ่ของลูกชายไรอันก็ยังคงเป็นแรงลมใต้ปีกคอยอุ้มชูตลอดเวลา เพราะลูกชายไรอันได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขารักทุกคน แฟนคลับทุกคน โดยจะมีคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยระบุว่า สวัสดีครับลูก ครอบครัวอบอุ่น และน่ารักมากครับ หนูโชคดีที่เกิดมาในครอบครัวที่มีแต่ความรัก ความเอื้ออาทรให้กัน ปลูกฝังในสิ่งดีๆ และหนูเป็นเด็กดี และความกตัญญูถึงมีไรอันในวันนี้ เหนื่อยในวันนี้จะสบายในวันข้างหน้าครับ รักษาความดีแบบนี้ตลอดไปนะครับ แม่แม่ปลื้มใจที่ได้ติดตามหนู และจะติดตามต่อไป ไม่ไปไหนครับ รักครับ และนี่ก็คือใจความสำคัญ ที่แฟนๆนะครับ ได้เข้ามาคอมเมนต์จากภาพดังกล่าว และผมได้เห็นภาพนี้แล้ว ก็รู้สึกประทับใจ และรู้สึกดีใจกับลูกชาวไรอันนะครับ ที่มีครอบครัว คอยมอบความรัก และอยู่ไม่ห่าง คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในสิ่งที่พ่อกับแม่เพียงอยากทำให้ลูกสบาย ยอมเหนื่อย อดทนทำงาน จากวันนั้นจนถึงวันนี้ คนที่มาสานต่อกับครอบครัว นั่นก็คือลูกชาวไรอัน เขาได้รับรู้ว่าพ่อกับแม่เหนื่อยมากสำหรับการทำงานเพื่อครอบครัว และวันนี้เขาได้มาทำงานเพื่อครอบครัวเอง โดยมีพ่อกับแม่คอยเป็นคน support และคอยเคียงข้าง กว่าจะมาเป็นไรอัน ไม่ง่ายเลยนะครับคุณผู้ชม และต้องขอชื่นชมว่าครอบครัวนี้น่ารักมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และจะติดตามผลงานของลูกชาวไรอันต่อไปนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของลูกชาวไรอันที่ได้โพสต์บน Facebook ล่าสุดที่ผ่านมา เพราะกว่าจะมาสู่จุดจุดนี้ได้นะครับ เพราะได้กำลังใจจากคนในครอบครัว และพลังสำคัญที่ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ นานา จนมาเป็นไรอันอย่างทุกวันนี้ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวที่ใหม่ และเรื่องราวใหม่ๆ ก็สามารถติดตามได้ใน NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับ และต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ